เป็นคนดีและเป็นคนเก่ง เพราะเป็นคนเก่งและทั้งดี รถไฟหมู่บ้านนี้ ถามมีได้เพราะใคร ประปาสะอาดตลาดใช้ไร ทุกคนจะรู้บ้างไหมว่าเป็นใครท่องไว้ใจให้มัน เข้าคู่หาจับปากกากัน ยิ้มยิงฟัน แล้วกาเสียเล่น
โอ้ยสุดยอดเลยครู อัจฉริยะจริงๆ เป็นไงครับเสี่ย เดี๋ยว ครับเสี่ยเอางี้ดีกว่าเสี่ยเดี๋ยวผมโทรกลับไปนะครับแป๊บนึงครับ
ขอพูดอะไรนิดนึงได้ป่ะ
ฮะ
โดนด่าใช่ไหม
ก็ใช่อะดิ อะไรอะ
ผมผิดตรงไหนอ่ะ
ผิดทุกตรงเลยอะที่เขาพูดมาเนี่ย พูดเรื่องอื่นเยอะไปเพลงอะเนื้อเพลงอะประปาตลาดนี่ไม่เอาเลย เขาบอกไม่เอาเลย เอากาเบอร์สอง อย่างเดียวกาเบอร์สองกาเบอร์สอง
ผมว่าถ้างั้นผมว่า ผมคงร่วมงานกับเสี่ยเล้งไม่ได้นะครับเพราะนี่มันเป็นแนวทางผมเขียนเพลงอย่างนี้
เฮ้คุณเท่ง ใจเย็นก่อนเนาะทุกอย่างมีทางออกมีทางแก้ ผู้ใหญ่ผมขอเวลาวันหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวผมจัดการให้ผมแก้ให้ ไม่ยากหรอกเน้นเบอร์สองใช่ไหม
เน้นกาเบอร์สองงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาฟังใหม่ สิ่งแวดล้อมไม่ต้องเลย
ได้
อะไรไม่ต้องเอาอะไรเลย
ผมเข้าใจ concept แล้ว
เฮ้ยพอเลยโหนง
ไอ้ต้มเล้งเนี่ย
ว่า ลูกค้าเรื่องเยอะเงี้ยทำงานไม่ได้หรอก
เอ้ยไม่ยากหรอกเดี๋ยวแก้ให้เองปะโถนี่กินหมูเลยเนี่ย ได้เวลาเฉิดฉายแล้วปะโถ
สุดยอดครับจานนงสุดยอด
กำลังใจมาแล้วเห็นไหม ขอทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีกำลังใจเถอะ มีคนหนุนหลังมีคนผลักดันให้โอกาส ทุกอย่างจบ
สุดยอดครับ
ขอบใจมาก
ครับผมสุดยอดครับอาจารย์นง
กินอะไรยังวะ
ยังครับ
เออ
เอ้ากูสีแดงเขา
เดี๋ยวขอเวลาแก้ไปดู
ทำไมมันเงียบขนาดนี้ จัน เอ้ยจันที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม
ความรักมันช่างห่างไกล แสนไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง จ๊ะเอ๋
โอ้ยเอก
นี่ไง
ตกใจเบิด
เอ้ยมันเป็นผีหรอกนะ มาตกใจเห็นอย่าง เยี่ยมนี่ยังขี่ยานคือเก่าเลยนะ
เอาผู้ใดสิบ่ยานเนาะ
แล้วนี่หัวตะเลิกงานบ่
แมนมื้อนี้ยงๆอ่ะ
อ๋อ
เราเอกล่ะ
เอากับหัวตะเลิกงาน ได้ก็ถือว่าโชคดีนะ
โชคดีอหย่าง
โชคดี ที่ได้มาเจอแย้ม หยอกหยอกรอเล่น
แซวเก่งเนาะ
ธรรมดา ไปเดี๋ยวเขาไปส่งกันเลยมันเดือกหลอกอันตราย
บ่เป็นอย่างดอกเอกอยู่ไกลๆนึงเดี๋ยวเขากลับเองก็ได้
แย้มหัวตะมาบ่หูดิ ตายไปหลายไล่แล้ว
เป็นอย่าง
เอาถึงงูกัด
เรื่องนั้นบ่ต้องห่วงเลยอยู่บ้านอ่ะมีไส้หลุมกำจัดพิษงูอยู่
เอ้ย บ่ได้ ต้องบอกเลยนะที่เป็นตะยานกว่างูนะ ผี
ผี
บอกแล้วบอกแล้ว
เฮ้ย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 หยุดมือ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  เอ๊ เพี้ยนหมอมึงมาจีหล่อเลยบ่หล่อยัง มึงยังหันมึงยังหันเนี่ย
คุยกันดีที่เขาภาวะเขามากอดบีบแต่หาสแต็กยัง
คุณหมอก็ใจง่ายอ่ะ
ใจง่ายเขา
โต๊ะเก่งอ่อนตี
จะบอกมองนี้มีผีเลยนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เพื่อออกจากบ้านมาแต่หน่อยมา
มึงยานผีป่ะเนี่ย
ยานผี
ซกมาหนายานผีนะ ผีต้องยานนะกว่า
ยาน
ผีกับผมหมอยานอย่าง
ยานผี
น่า
อ้าว
เอาทาง
ไปเลย
เยอะแยะเลย
ได้เลย ตัวอะไรวะ
อุ้ยตัวอะไรอะไรฮะ
เจ๊ ไหนเจ๊ลองหมุนดิหมุนตัว
หมุนตัวนะ
หมุนตัว
โอ้โหยิ่งชัดเลย
โอ้โห
โอ้โห ไปเอามาได้ยังไง
นี่นางดาว หลอกขายของ ทำไมชุดไม่เห็นจะดีเลยใส่แล้วไม่เห็นเหมือนเลย
นี่มันก็ชุดเดียวกันนะไม่ได้อยู่ที่ชุดนะ อยู่ที่ไม้แขวน
อินนี่ นี่ปากเหรอ พูดใจอย่างนี้เอาเงินคืนมาเดี๋ยวนี้เลย
ร้านนี้ CF no CC จ้า
โอ้ ร้านนี้ CF No CC งั้นเอารองเท้าไปกินฟรีๆเลย
เดี๋ยว
อีดาวอยู่ไหน อยู่ไหนออกมาเคลียร์ตรงนี้เลย
คุณ
อะไร
เข้าบ้านมาก่อน
ทำไมเรา
หมาตื่นหมดแล้ว หมาเข้ามา
บ้าบอหมามันเห็นผีมันก็เลยหอนไงไม่เกี่ยวกับฉันหรอก
เฮ้ย ลองเข้ามาก่อนสิ ฮะ เงียบเลย ลองออกไปอ่ะ
ไอ้ โอ้ย หยุดหอนทันทีเลยอย่างเงี้ยเหรอ หมาเลว
แค่ขานะแค่ขานะ เข้าบ้านเลยเข้าบ้านมาก่อนมาเข้ามาก่อน
เจอนะจับต้มน้ำร้อนหมดเลยเฮ้ย
ไม่ต้องไปโทษหมาเราเข้ามา
นี่ก็อีกคนพูดจาไม่ดีเลยบูลลี่เมียอย่างเงี้ยปากแบบนี้นะเดี๋ยวระวังจะให้ไปนอนข้างนอกกับหมาเลย
ไม่ใช่เป็นห่วง
เฮ้ยทำไมไม่มีใครรักฉันเลยวะเนี่ยเฮ้ยเก็บร้านไปคนเดียวเลยวันนี้ไม่ช่วยแล้วนอนข้างล่างด้วยไม่ให้ขึ้นห้อง
โอ้โหก็ชอบประเดี๋ยวอย่างนั้น
อ้าว ซะงั้นเหรอได้ยินนะ
ขึ้นไปเดี๋ยวเก็บเองเดี๋ยวเก็บเอง โอ้โหตายแล้ว
อีหยังของโอ้
บอกเลย มันเข้าสเต็ปแล้ว
สเต็ปยังของ
หมาหอนหมาหอนแสดงว่าหมาเห็นผี หมาเห็นผี
ย่านเกินไปเกินความเป็นจริงแล้วเนี่ย
บางซ่องนี่อยากก็ห้องอีกได้นี่
แมน ย่ำปะ กลับดีวะ
เดี๋ยว
โอ้ยสิทธิ์แห้งผล
ไปส่ง อัดสาม
บอ
ซ้อนสามครับเดี๋ยวเอาคาวินพร้อมไป
ย่างกลับดีกว่าย่างกลับดีกว่า
ไปส่งเดี๋ยว
มึงขับวินเดี๋ยวจังไดเนี่ย
แป๊บนึง ไป ขึ้นมา
กูขึ้นก็ได้ ซ้อนสามเลยบ่
เอาแย่ม
เนี่ย
ไปนั่งใส่นั่นมานั่งนะ
โอ้ยมึงจิบบ้าบ่ เขาเป็นผู้หญิง
หวีมานั่งนะเดี๋ยวผีมันก่อล่อ
ก็รอที่เป็นอย่าง
ล่อนาอย่าเดี๋ยวผีมาเยี่ยมมานั่งบังไงเนี่ย
ว่าย่านเกินไปอ่ะ นี่อย่างของมึงนี่
มานั่งนาขสัตว์มานั่ง
ก็นั่ง เข้าไป
เดี๋ยว ถ้าเกิดขับรถทางหน้าปั๊บถ้าไปนั่งหลังแล้วผีมันมาข้างหลังล่ะมาจับขา ยี่ทิมเลย
โอ้ยปวดทิมอ๋อ แต่เยี่ยมทิมมึงแล้วหัวตอนนี้
ฮะ เฮ้ย เอาแล้ว หรือว่า อีเยี่ยมเป็นผี เคยเบิ่งหนังฝรั่งบ่มันปลอมโตเข้ามาในหมู่บ้านเป็นหมอ สุดท้ายมันมีเอเลี่ยนในโตมัน มันมากินซ่าบ้าน เฮ้ยเขาต้องปราบอีเยี่ยมบ่นี่
เดี๋ยวนะ เหวอนะ
ฟุ้งซ่านบ่วะ
ฟุ้งแล้วล่ะ ว่าอยากหูเลยไงก็มากกับพาอีดีบ่เนี่ย
ไงแต่ว่า เพิ่งทะเลาะกับเจ้าอาวาสมาหมู่บ้านเนี่ย นี่ไปใส่เนี่ย
ขับรถเนาะ
เฮ้ยบักเอกบ่ได้อยู่
โอ้ย มึงขับรถมาเลย
ก่อนสองต้องหอดเงื่อน
ขับแล้ว
ต้องหอดเงื่อนเพื่อน เขาสเต็ปเลย หมาหอน หมาหอนแล้ว ต้องเฝ้า <laughs> เขาสเต็ปที่สอง รถสตาร์ทบ่ติด ถ้าอยู่ต่อ ผีสอนตี บักเอก เอก เอกครับ